นๆหน่อยนะครับ วันนี้ขอความกรุณานะครับ ไม่ไลฟ์นะฮะแล้วก็ไม่ใช้แฟลชระหว่างการแถลงข่าวนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอความร่วมมือนะ ไม่ไลฟ์แล้วก็ไม่ใช้แฟลชด้วยนะครับ มองกล้องของ SF ด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังเลยนะเตน แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทางด้านขวาด้วยนะครับ เสียงกรี๊ดฝั่งไหนดังจะหันไปฝั่งนั้นนะครับ เต้นขอฝั่งซ้ายด้วยฮะ ขอฝั่งซ้ายด้วยอ่ะฝั่ง ขอเสียงปรบมือให้กับเต้น เต้นสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ อ๋ออ๋อสบายดีเหมือนกันครับ
หนาวไหมหนาวไหม
ตอนนี้นะเมืองไทยหนาวครับ
แฟนๆหนาวไหม เมื่อกี้
อ๋อไม่หนาวเหรอครับ
พี่ถามว่ามีใครร้อนบ้างโหร้อนกันเต็มเลยว่าแบบตื่นเต้น
โอ้ เพราะแบบ Stunner มันฮอตใช่ไหมครับ
เป็นยังไงวันนี้เราได้กลับมาประเทศไทย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจครับ ไม่ได้กลับ มานานเหมือนกันนะครับ ครั้งจำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วกลับมางานอะไรก็จำไม่ได้อะ
ปีที่แล้วเลยปะ
น่าจะปีที่แล้ว
แป๊บหนึ่งแฟนๆรู้รอบที่แล้วกลับมา
น่าจะปีที่แล้วหรือเปล่าเป็นกลับมาเมื่อไหร่นะครับ อ๋อ
อ๋อเมเบลีน
ใช่อ๋อใช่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 ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ได้มาเจอแฟนๆแบบใกล้ชิดกันเลย
ใช่ก็ รู้สึกดีใจมากเพราะแบบรอบนี้ก็เหมือนมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกใช่ไหมครับก็
ครับ
เหมือนอยากรอให้แบบอยากให้ทุกคนมาสนุกกับคอนเสิร์ตรอบนี้มากเลยครับ
เมื่อกี้อยากถามแฟนๆว่าแบบแฟนๆพร้อมขนาดไหนเขาบอกเขาพร้อมมากเขาอยากฟังทุกเพลงเลย
อ๋อเหรอครับโอ้
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวอีก24 ชั่วโมงเรามาเจอกันนะครับ
เป็น จริงๆก็ไม่ได้ควรถามแต่อยากรู้แบบจะมีอะไรที่แบบเรา spoil บ้างสักเล็กน้อยได้ไหม
spoil แต่ว่าแฟนๆทุกคนน่าจะแบบเห็นกันแล้วหรือเปล่าก็ spoil อาจจะมี ไม่รู้อาจจะมีเป็นเพลงพิเศษพิเศษที่เตรียมมาเป็นแบบเป็น special stage อย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตของคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือ คอนเซ็ปต์อ๋อ
ครับผม
Siren เป็นmystic creature เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น creature ที่แบบลึกลับ
เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มันดูมีความลึกลับมีความแปลกหน่อยอะไรประมาณนั้นป่ะ
เป็น น่าจะประมาณนั้นครับ
โอเคโอเค
ครับครับ
แล้วเต้นมีส่วนร่วมในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ยังไงบ้างอะ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ เรื่อง ร่วมเกี่ยวกับพวกกับแบบ stage ว่าแบบอยากจะแบบจัด stage แบบนี้อยากจะแบบมีแบบ special effect แบบนี้อย่างเงี้ยครับก็จะ เกี่ยวกับเรื่องการแบบ set list เราก็จะมานั่งคุยกันเลยว่าเอ้ยอยากจะตอนต้นอยากจะเอาแบบ impact ให้มันแรงๆไปเลยก่อนค่อยๆแบบ ตรงกลางถ้าแบบทุกคนมาชิลกันได้ตอนสุดท้ายก็แบบมา explosion อีกรอบเนี่ยครับ
โอเค
ก็เหมือนเกี่ยวกับเรื่องเซตเวทีแล้วก็ set list ก็คุยกัน เยอะเหมือนกันครับ
อย่างนั้นถ้าเกิดถามว่าตอนนี้การเตรียมความพร้อมเนี่ย10เต็ม10เป็นให้เท่าไหร่
เต้นให้10แล้วกันครับ10 10 <laughs> เอา9แล้วกันเอา9แล้วกันเอา9แล้วกันครับแล้วก็เพราะว่าตอนเราทำวันคอนเสิร์ตต้องแบบแฟนๆเราต้องมาเติมให้เต็ม10ไงครับใช่
แฟนๆด้านล่าง out of 10 คุณให้เท่าไหร่กันบ้าง
โอ้ งั้นเดี๋ยวต้องมาเติมให้ครบ10นะครับ
10 มีความท้าทายยังไงบ้างเพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของเราเลย
ครับก็ ครั้งนี้ที่ท้าทายที่สุดคือเตนเพิ่งออกอัลบั้ม2 Stunner ครับแล้วก็ช่วงออกอัลบั้ม2กับช่วงการเตรียมคอนเสิร์ตมันเป็นช่วงเดียวกันเลยครับก็ในเวลา ตอน เขาเรียกนะตอนฝึกก็ประมาณแบบ
พี่
น่าจะ แทบ แค่1อาทิตย์ครับก็พยายามแบบเอาเวลาว่างๆแบบมาแบบทำให้ทุกอย่างแบบ มัน
ดีที่สุด
ดีที่สุดก็แดนเซอร์ทุกคนก็แบบช่วยกันแบบพยายามจำท่ากันอย่างเร็วภายในอาทิตย์เดียวก็อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดครับแต่ทุกคนก็แบบ ทำกันออกมาได้ด้วยก็รู้สึกโอ้ภูมิใจทุกคนก็แบบตั้งใจในการแบบ เขาเรียกว่านะ
ฝึกซ้อมใช่ไหม
การที่จะทำให้คอนเสิร์ตนี้มันเป็น perfect ที่สุดอะครับ
พี่มีโอกาสไปดู MV มาหลายรอบมาก
โอ้เหรอครับโอ้ขอบคุณครับ
พี่พยายามลองพี่คิดแล้วว่าพี่แบบเพราะว่าครั้งแรกที่ไปอ่ะเมื่อกี้เราเคยเจอครั้งนึงเมื่อ10 ปีที่แล้วน้องเขาบอกว่าน้องเขาได้ดูรายการนั้นด้วยของทาง
ครับ
SM True Thailand ตอนนั้น
อ๋อ
เต้นสอนพี่เต้น
ได้ครับ
ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะเต้นสอนพี่เต้น
อ่ะตอนนั้นอ๋อครับครับครับ
ใช่ แล้วพี่ก็คิดว่าโอ๊ยวันนี้พี่ตื่นเต้นมากเพราะว่า10 ปีเราไม่ได้เจอกันพี่อยากจะมาลองพี่เปิด
ครับผม
MV ดูปุ๊บพี่กดปิดเลย
โอ้
ไม่ไหว
อ่า
แฟนๆไหวไหมเราไม่ไหวเหมือนกัน
แต่ว่ารอบเต้นครั้งนี้แบบพยายามให้มันแบบง่ายที่สุดที่
มันง่ายเขามันง่ายเรา
ไม่ใช่
มันไม่ค่อยง่ายเราเท่าไหร่
ก็แบบท่านี้แบบแค่แบบขยับคอไงครับเรา
อ่า โอเค
ครับ
ถือว่าผ่านไปแล้วกัน
ครับ
<laughs> ซึ่ง ผ่านมา10 ปีนะประมาณนั้น
ใช่ครับว่า10 ปีอายุเท่าไหร่เนี่ย10 ปี19เหรอครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตามมาแต่9 ขวบ
โอ้9 ขวบเลยครับ
ใช่ใช่เพิ่งได้ใบขับขี่ไปเองเมื่อปีที่แล้ว
อ่าโอ้ congratulations นะครับ
<laughs> แต่เห็นว่าตัวเองโตขึ้นมาเยอะแม้จากวันนั้นจนถึงวันนี้
เอาเรื่องเวลาน่าจะแบบผ่านไปเยอะนะครับแต่เหมือนแบบ mental เขาเรียกนะ mental น่าจะเหมือนเดิมนะครับยังรู้สึกแบบ fresh fresh อยู่เหมือนกันครับ
อื มยังแบบยังเด็กอยู่นะครับ
ยังไม่ได้เด็กขนาดนั้นก็มาแบบ fresh แบบ ยังอยากลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นเพราะแบบรู้สึกแบบเหมือนแบบวันๆแต่ละวันแบบมันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาแบบเยอะมากแบบ
ครับ
มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะลองเนี่ยครับ ก็ ยังแบบยังอยู่ครับ
ครับผมยังเด็กอยู่
ยังอยู่
<laughs> พูดถึงอัลบั้มนี้หน่อยดีกว่า
ครับ
มีเพลงหลายเพลงมากมีเพลงไหนที่แบบเราอยากจะมาแนะนำแฟนๆบ้างไหม
อ๋อ เวลาเต้นฟังเพลง Waves ได้รู้สึก ถึงประเทศไทยมากเลยเหมือนแบบตอนแบบ เราฟังเพลง Waves ครั้งแรกมันจะมีเสียงทะเลมีเสียงนกแบบ มีเสียงแบบ หาดแบบรู้สึกแบบ
ครับ
ถึงแบบทะเลเมืองไทยมากครับ
เพราะเต็งก็ชอบทะเลอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนแบบ เวลาแบบรู้สึกแบบเอ้ยคิดอะไรไม่ออกเลยหรือแบบรู้สึกแบบ complicate ก็ฟังเพลง Wave ไปก็รู้สึกว่าโอ้ ดู relax ขึ้นเนี่ยครับ
เขาชอบเพลงเดียวกับผม
โอ้โห
<laughs> เมื่อกี้แซวไปบอกว่าผมก็ชอบเพลงนี้
อ้าเหรอครับ
เพราะว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษ
ใช่ครับใช่ครับ
ฟังง่าย เนาะเนาะเนาะ
มันเมโลดี้ง่ายมากเลยครับ
อืมนะครับผมแล้วเพลงอื่นๆล่ะมีอะไรที่มีเพลงไหนที่แบบอยากแนะนำอีกไหมครับ
แต่แนะนำทุกเพลงนะครับเพราะว่า
<laughs> ได้
อ๋อจริงๆอะเพราะเหมือนแบบแบบอัลบั้มของเตนคือแบบ เตนแบบ เราแบบกับเอนาทีมเราแบบมานั่งแบบเลือกกันแบบจริงๆทีละเพลงทีละเพลงแล้วแบบทุกเพลงทางค่ายก็แบบโอ้ถ้าอยู่อยากได้เพลงไหนอยู่แบบตามใจอยู่เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือ เตนก็100%ในการแบบเลือกแต่ละเพลงแต่ละเพลงก็เหมือนรักทุกเพลงเลยครับ
ทำเต็มที่
เป็น 10 picks
อืม
เป็น เลือกของเตนเองครับ
อ่าแล้วเต็นบอกว่าอัลบั้มนี้มีความน่าสนใจหลายอย่างมากผมได้เห็นสัมภาษณ์มาหลายๆครั้งกันแล้วนะครับเราพูดถึงว่า
ครับครับ
Stunner เนี่ยเหมือนว่าเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยังไงอ่ะ
แบบโอ้ไม่ได้พูดไทยนานงงมากตอนนี้
ภาษาอังกฤษได้แต่ภาษาเกาหลีพี่ช่วยไม่ได้จริงๆครับ
เออ ได้ครับแต่คือประมาณแบบเราเป็นมนุษย์คือเคยดู X-Men ไหมครับ
เคยเคยเคย
เป็นแมกนีโตไงแบบทางดึงดูดแบบความรักของแบบแฟนๆทุกคนเงี้ยครับ
กำลังจะถามเลยว่าจะดึงดูดอะไรบ้างนี่ไม่ต้องถามแล้วแหละ
ดูความรักเอาความรักอย่างเดียวแทนความรัก
ให้ไหมให้ไหม
แล้วก็เหมือนแบบเพลง Stunner เหมือนประมาณแปลความหมายว่าแบบไปไหนทุกคนก็จะแบบอู้ว้าวแบบรู้สึกแบบ attract กับผู้ชายคนนี้อย่างเงี้ยครับครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดมีสักท่าหนึ่งที่เป็นแบบทำเป็นแบบ
แบบ
attract แฟนๆหน่อยได้ไหมสักท่าหนึ่ง
attract เหรอครับ
attract นะไม่ attack นะ
อ๋อโอเคโอเคมีท่าท่านี้
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้หน่อย อ่าทำตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วตอนโตก็ทำอยู่ครับ
เอาละละ
แบบช่วงนี้แบบทำวีเยอะไปหน่อยแบบไม่รู้จะทำอะไรก็
อืม แล้วถ้าเกิดเลือกสักหนึ่งเพลงให้แฟนๆชาวไทยในอัลบั้มนี้เต้นอยากจะเลือกเพลงไหนครับ
ครับ เพิ่งผ่านสงกรานต์ไปใช่ไหมครับก็เต้นเอาอะไรดีอะ Enough for me ไหม Enough for me อะไรครับเขาดูเป็นแบบ เขาแบบ simple pop dance เป็นเพลง simple pop dance ครับ ก็ฟังปุ๊บแล้วรู้สึกแบบอารมณ์ดีมากขึ้น แล้วก็น่าจะเหมาะกับอากาศที่ประเทศไทยด้วยครับแบบฟังแล้วแบบรู้สึกโอ้อยากไปทะเลครับ
อืม อากาศหนาว
อากาศมันไม่ได้หนาว
เมื่อกี้ตอนเกริ่นไปตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเราเป็น artistic performer เพราะฉะนั้นคือแบบเราสามารถแบบถ่ายทอดเรื่องราวมาผ่านท่าเต้นผ่านเสียงเพลงต่างๆกันได้ อยากให้เต็นเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเวลาที่เราจะแบบไป perform แต่ละครั้ง
อ๋อ การ เตรียมพร้อมเหรอครับ มันแบบกับการแบบซ้อมแบบเต้นหรือร้องหรือการแบบ
อืม
อยู่ในห้องซ้อมก็เป็นอะไรที่ basic อยู่แล้วครับ แต่แบบตอนที่เราอยู่บนเวทีแบบพยายามที่จะไม่คิดอะไรให้เยอะขนาดนั้นก็คือ ทำตามความรู้สึกของตัวเองมากกว่าครับ
ทำตามหัวใจอย่างเงี้ยเหรอ
แบบหัวใจน่าจะหัวใจ ทำตามแบบ expression ของตัวเองมากกว่าครับเหมือนแบบตอนแบบอยู่บนเวทีก็ฟังเพลงรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแบบ express ตัวเองมันแบบนี้ก็แบบ ปล่อยไปเลยไงครับ ถ้าเหมือนคิดว่า
อืม
อยู่บนเวทีแล้วถ้าสมมติจะแบบอ่ะทำดีไหมทำไหมทำแบบเขาเรียกกึ่งกลางๆเหรอครับ
ครับ
ก็อาจจะ express ออกมาได้ไม่ มากอะไรขนาดนั้นก็คือตามความอารมณ์ไปเลยไงครับพยายามจะไม่คิดมากตอนอยู่บนเวทีครับ
อืม เป็นพูดถึงการ perform บนเวที
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราเห็นเต็นทำมาหลายอย่างแล้วร้องเต้นพิธีกรมีอะไรที่อยากทำอีกไหม นอกจากนี้
บนเวทีเหรอครับ
ข้างนอกก็ได้อะไรก็ได้เลยอาชีพอะไรก็ได้เลยมีไหม
อ่าข้างนอกเหรอครับ แสดงหนังครับ
แสดงหนังเหรอ อยากเล่นบทอะไรอ่ะ
<laughs> แสดงหนังวัยรุ่น เอาเป็นแสดงหนังแบบนักเรียนเนี่ยไหมนักเรียนไม่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่ามหาลัยอะครับ
อ่าได้ไหมได้ไหม อยากแบบบู๊บู๊แบบอย่างนี้บ้างไหมแบบบู๊บู๊แอคชั่น
เออเอาตามdirector เลยครับ
ครับผม นะครับอ่ะอีกสักสองสามคำถามแล้วกันนะครับอยากให้เต็นเล่าถึงความประทับใจในประเทศไทยให้หน่อยว่า
ครับ
กลับมาครั้งนี้หรือว่าในครั้งก่อนๆก็ได้เต็นมีความประทับใจยังไงบ้าง
ได้ครับก็รู้สึกว่ากลับมาประเทศไทยทุกครั้งก็เหมือนแบบที่พูดกันเหมือนกลับบ้านด้วยแล้วก็แบบเจอทุกคนแบบตอนนี้ก็เห็นทุกคนรอยยิ้มแบบหวานๆมากรู้สึกแบบเป็นกันเองมากเลยรู้สึกแบบ warm มากแล้วก็เดี๋ยวก็จะพรุ่งนี้ก็จะคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมครับก็แค่อยากจะให้ทุกคนแบบมาสนุกกันมากกว่าเหมือนแบบเอาแบบสนุกเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรคิดว่าแบบมาปาร์ตี้อะไรครับ ใช่
สนุกไหมพรุ่งนี้ นี่เขาเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้เลยนะ
ครับพรุ่งนี้ก็แบบอยากร้องร้องเลยครับอยากเต้นเต้นเลย เป็น freedom ครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วครับเต็นอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับก็ จะฝากอะไรดีเนาะ อืม งั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ ในอนาคตอาจจะมีผลงานออกมาอีกก็อยากจะฝากผลงานด้วยแล้วก็ อืมไม่ฝากดีกว่าเรามาสนุกกับ moment อันนี้ดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็น อีเวนต์อะไรก็ มาสนุกด้วยกันแล้วก็มาแบบ friendly มาทักทายกันนี้แต่ว่าฝากเรื่องนี้ดีกว่าครับ
ได้เลยนะครับก็น่ารักมากเนาะ น่ารัก นะถ้าได้แล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม อีกสักนิดนึงได้ไหม สมมติว่าเราอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่า feel ตอนนี้คือคอนเสิร์ตเลย3 2 1
ไม่ได้พูดไทยนานรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
มันยากนะมัน pick up คำยากใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อยู่ดีๆก็แบบรู้สึกแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
นึกไม่ออกใช่ไหม
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แบบพูดให้เรื่อยๆเลยครับ
โอเคขอเสียงกับเตนด้วยครับทุกคนขอบคุณเตนด้วยนะครับเดี๋ยวเตนอยู่บนเวทีต่อนะครับเดี๋ยวจะมีทางผู้บริหารจะมามอบดอกไม้ให้แล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยนะครับลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับรองประธานเจ้าที่บริหารสายปฏิบัติการบริษัท
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ
SMTrue จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเทพสิทธวานนท์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดการผลิตภัณฑ์อาวุโสเมเบลีนนิวยอร์กครับคุณกมลพันธ์พงษ์สุวรรณขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย ถ้าเกิดเสียงแบบกรี๊ดดังๆยาวๆเนี่ยเดี๋ยวมีงานบ่อยๆ ดีมาก เรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับนี่คือสองบุคคลที่ทำให้งานในวันนี้ของเราเกิดขึ้นมาได้นะ ฝากกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ กล้องไหนสามารถยกมือได้เลยนะฮะ ขอกล้องด้านหลังนะครับกล้องไหนสามารถยกมือได้เลยนะฮะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยนะครับคุณเทพและคุณกมลพันธ์ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ แล้วก็ เต็นสุดท้ายครับเชิญเต็นขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะฮะถ่ายรูปเป็นการ bye bye แฟนๆก่อนที่จะเจอกันพรุ่งนี้นะครับเริ่มต้นอย่าลืมแป๊บนึงเราฝั่งไหนเสียงกรี๊ดดังเราจะแบบ โอเคไหมโอเคไหม ฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นยอมเหรอ ขอเสียงปรบมือกับเต้น ขอบคุณครับขอบคุณเต้นด้วยนะครับขอบคุณครับ น่ารักมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ